สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ครูได้ทุเรียนจากถ้ำสิงมา ก็จะมาแกะสลักใบไม้แบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ทุเรียนที่นำมาแกะสลักนะครับ ต้องเป็นเนื้อทุเรียนประเภทไก่ฉีกนะครับ คือข้างนอกยังมีความแข็งอยู่ แต่ข้างในมีความนิ่มแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทุเรียนที่นิ่มเนี่ยจะแกะสลักยากนิดนึงนะครับ หรือถ้าใครที่ฝึกใหม่ๆก็ใช้ทุเรียนแข็งเลยก็ได้ครับ เนื้อแข็งเลยก็ได้แกะสลักง่ายนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เลือกพูทุเรียนที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะครับ หมายถึงว่าเนื้อเนี่ยจะมีประมาณ 2 เม็ดหรือเม็ดเดียวหรือ 2 เม็ดจะดีสุด เพราะว่าช่วงมันจะยาวนะครับ ถ้าเลือกพูใหญ่ที่ไม่มีเนื้อหลายๆเม็ดเนี่ยข้อต่อของแต่ละพูแต่ละเม็ดเนี่ยมันจะสั้นนะครับ แล้วใบที่แกะมาก็จะไม่สวยนะครับ อันนี้ดึงออกมา 1 เม็ดนะครับ ที่มีช่วงยาวครูก็จะตัดออกมาเป็นรูปใบไม้นะครับ เม็ดหนึ่งจะได้ประมาณ 2 ใบนะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะมาแกะสลักเส้นกลางนะครับ เส้นกลาง เอียงมีดครับ ลากมาจนเกือบสุดปลายนะครับ เอียงมีดอีกฝั่งหนึ่ง ค่อยๆกรีดลากมาเบาๆนะครับแยกออกครับทำเส้นกลางใบแบบนี้ จากนั้นทำเส้นข้างใบครับ เอียงมีดกรีดเฉียงขึ้น ลากมาเกือบถึงขอบใบ เอียงมีดซ้อครับ เวลาเรากรีดเนี่ยจับอย่างเบามือนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนื้อด้านล่างเนี่ยมันจะมีความนิ่มแล้ว ถ้าเราบีบน้ำหนักมือมาก ข้างล่างมันจะเละนะครับจากนั้นก็เซาะริม ทำไปทุกช่องเลยนะครับ ขนาดเล็กใหญ่ไม่จำกัดเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่เรามีนะครับ ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ค่อยๆประคองนะครับ กรีดลากมา อาจจะเอียงแล้วกรีดทางนี้ก็ได้นะครับ กรีดมาอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ เซาะริมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ใบไม้แบบนี้ครับ แกะสลักเสร็จแล้วไม่ต้องนำไปล้างน้ำนะครับ แค่เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย และเก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นได้เลย รอเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ